โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ
เออ ไม่ถูก
เจอทากมั้งครับ
หลายตัวเลย
กินจนเบื่อแล้ว
โดนหลายตัวเลย
มันไม่ได้กินที่นี่มันเข้ามานี่สะดือนี่
เมื่อกี้เขี่ยไป3 ตัว